คงจะจริงสินะ เจ้าของบ้านเขาคงจะมาจับเรา เขาคงคิดว่าเราเป็นโจรแน่ๆเลย ตื่นแล้วเหรอครับ ใครน่ะ ผมถามว่าคุณตื่นแล้วเหรอครับ เฮ้ย แกอยู่ไหนน่ะ แกเป็นใคร ผมเจ้าของบ้านเองล่ะครับ ฮะ เจ้าของบ้าน คุณบุก แล้วแกจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ผมว่าคำถามนั้นผมต้องเป็นคนถามคุณต่างหากนะครับ และแกอยู่ไหนน่ะ ผมอยู่ข้างล่างครับ แล้วทำไมไม่ขึ้นมาคุยกันตรงๆ โอเคครับ ได้ครับ งั้นผมจะขึ้นไปแล้วนะครับ คุณน่ะมา แล้วแกจับฉันไว้ทำไมเนี่ย ก็คุณน่ะมาบุกรุกบ้านผมอ่ะ แล้วทำไมไม่หันหน้ามาคุยกันดีๆฮะ ไม่ ผมอยากหันหลังคุย ผมไม่อยากเจอหน้าคุณ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณ งั้นหันหน้ามาให้ฉันเห็นหน้าแกหน่อยได้ไหม ฉัน ไม่เอา เดี๋ยวคุณตกหลุมรักผม ไอ้บ้า ฉันไม่ใช่เกย์ ไม่เอา ทำกับตัวเองหน้าตาดีตายแหละ ใช่ ผมหน้าตาดี โอ้ยหลงตัวเอง นายหันหน้ามาให้ดูเซ นี่ครับ ผมหันหน้ามาให้คุณดูแล้ว พอใจยัง โอ้โห พอใจมาก แหม หน้าตาดีจริงๆแหละ คุณ พูดอะไรเนี่ย ผมเขินนะครับ เขิน <laughs> เขิน เขินครับ เขิน <laughs> หันหน้าอยู่แต่ตรงนั้นอยู่ได้ ทำไมไม่หันมา ไม่เอา ผมเขิน ให้มองแล้วไงอะ แล้วว่าแต่นายรู้จัก เออ ปราสาทน็อตไหม ปราสาทน็อตเหรอ เดี๋ยวนะ ผมเคยได้ยินอยู่นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ ให้เดินทวน ให้พายเรือไปอีกทางนึงนะครับ ไม่ใช่มาบ้านผม อะ แสดงว่าฉันจำทางผิดแล้วใช่ครับ คุณน่ะละเมอเองนะ เขาให้พายไปทางขวา ไม่ใช่พายไปทางซ้าย ซ้ายมาบ้านผม แล้วคุณน่ะมาบุกรุกบ้านผม ขอโทษนะ ฉันจำเป็นจริงๆ ขอโทษแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเหรอครับ คุณน่ะ แหม คุณเนี่ยไม่รอบคอบเอาซะเลยนะครับ แหม ก็เออเพื่อนฉันมันบอกว่าใช้สัญชาตญาณความมั่ว สัญชาตญาณความมั่วอะไรของคุณเรา แหมไม่รู้เรื่องเลยน่ะ คุณน่ะ อืม เออเหรอเหรอเหรอขอโทษด้วยนะ แล้วเอออย่าถือดาบนะ ถือธนูเหมือนเดิมก็ได้ แล้ว แล้วว่าแต่คุณมีเรือไหมครับ อ๋อ มีนะ มีนะ เออแล้วไหนอะครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่คุณว่าน่ะ อ๋อ ไม่มี ไม่มี ฉันพูดผิดนะ ฉันไม่ได้มากับเพื่อนหรอก แหม คุณนี่อ้างไปเรื่อยเลยนะครับ เออ ขอโทษจริงๆนะ นี่แก อีบอกให้ใช้สัญชาตญาณความมั่ว อีแต่ถ้าอย่างนั้นผมขอโทษนะนะครับ ผมนึกว่าคุณเป็นโจรน่ะ นะ ขอโทษนะ ไม่เป็นไร เออฉันยกโทษให้ เออ ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมแก้เชือกให้คุณน่ะ แก้ให้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ งั้นผมขอไปหาอะไรข้างหน้าก่อนนะครับ เออ ขอบใจนะ ผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไม่เป็นไร ไปดีกว่า จะลง ผมจะลง นึกว่าโจรที่แท้ มีคนหลงมานี่เอง เราเนี่ยน่าซื่อบื้อจริงๆเลยแฮะ ไปดีกว่า อุ้ยจะมืดแล้ว พักชมโฆษณาสักครู่ หาที่ดีนอนดีกว่า ให้เขานอนอยู่บนนี้แหละ ช่างหัวเขา <laughs> อย่างน้อยเขาก็มีเก้าอี้นะเนี่ย ให้เขานอนบนโซฟาแหละ จะเรียกว่าโซฟาหรือเก้าอี้ดี เรียกเก้าอี้แล้วกัน ช่างหัวเขาไปเลย ที่รู้ๆเรานอนนี่แหละดีกว่าให้เขามานอนด้วยไม่เอาไม่อยากเสียตัว แต่ว่าไป <laughs> เหมือน ช่างมันเถอะ <laughs> เอ๊ะแต่จะว่าไปหมอนั่นก็น่ารักดีจริงๆนั่นแหละนะ แต่ช่างเถอะเราไปดีกว่า เฮ้ยเช้าแล้ว ตอนกลางคืนเนี่ยนะหมอนั่นเอาไปหาของตั้งแต่กลางคืนเลยแฮะยังไม่กลับมาเลยเนี่ยไปไหนเนี่ย สงสัยจะหนีฉันละมั้งทำไมหมอนั่นต้องมองว่าฉันเป็นเกย์ด้วยฉันไม่ใช่เกย์เออแกคงจะเหมือนจริงๆนั่นแหละเพราะแกนั่นแหละเอ้ย เดินทางไปหาน็อตใช่ไหม อืมเฮ้ยใครโทรมารับแป๊บแน่เราโทรศัพท์มึง <laughs> เออน่ะฮัลโหลครับพ่อ ฮัลโหลลูกแหมยุคนี้มีโทรศัพท์ใช้ด้วยเว้ยเออคือว่าลูกนะพ่ออยากจะให้ลูกแวะมาที่กองบัญชาการของพ่อสักหน่อยลูกจะ พอว่างไหมอ๋อว่างครับว่างครับถ้าอย่างนั้นเออช่วยแวะมาหาพ่อหน่อยนะพ่อมีเรื่องจะคุยกับลูกนะอ๋อได้ครับงั้นแค่นี้นะครับตุ๊ด <laughs> เอ่ยไม่อยากรู้ว่ารุ่นนี้นี่เขามีโทรศัพท์เป็นธนูกันนะ <laughs> เออน่าช่างมันเถอะอย่าพูดมากเลย หลงแล้วสิเรือเราอยู่ไหนน่ะอ๋อ จอดเรือไว้แถวๆนี้นี่ หาเรือก่อน ว่ายน้ำไปก็ได้ มันเหนื่อยไม่เข้าใจหรือไง เอิมโอเคได้แหละไม่เป็นไรว่ายไปก็ได้เว้ย พอเจอเรือแล้ว ถ้างั้นเอาเป็นว่าเราจะเดินทางไปหาพ่อนะอืมโอเค